สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่แปลงฟริกนะครับ
ได้หมดอย่างเงี้ย
มะเดื่อฝรั่งนะครับ วันนี้พี่เอมออนมาเยี่ยมชม เป็นไงพี่รสชาติ
แปลงนี้ที่ตอนไว้
หวานหอม อร่อยมาก
สดๆจากต้นนะครับ
สดๆจากต้นค่ะ
รายงานจาก fake news นะครับ
ดูสิดูสิ ฉ่ำมากเลย
นะครับใครอยากชิมก็มานะครับ กิ่งพันธุ์ก็มีนะครับ ลูกสดก็มีเก็บที่ต้นนะครับ หรือจะจองไว้ก็ได้นะครับ อันนี้โรงเรือน ลูกฟริกนะครับ ก็ทำกิ่งพันธุ์ด้วยนะครับ ทำกิ่งพันธุ์จำหน่ายนะครับ แล้วก็มีลูกให้กินด้วยนะครับ นี่กิ่งตอนนะครับ ถ้าใส่กระถางแล้วนะครับ จะอยู่ที่กระถางละ200นะครับ แต่ถ้าไปกิ่งอย่างนี้เราตัดไปชึบนะครับ แล้วก็ไป เลี้ยงเองนะครับ อยู่ที่150นะครับ
หวานเหมือนกิน ชมพู่เลยอ่ะ คือลูกจะโตค่ะ แล้วก็หอมหวาน แต่พันธุ์อื่นเดี๋ยวขยายเพิ่มค่ะ
หอมแล้วครับ
แบล็กซีนัว
แบ็กซีนัว
หวานหอมอร่อย เราจะกินโชว์
เบื้องหลังการถ่ายทำนะครับ
คืออันนี้งอมจัด ข้างในเหมือนจะเป็นไวน์แล้วอ่ะ
มันเกินไปหน่อยใช่ไหม
เฮ้ยเราเห็นนู่นอีก โดนนกเจาะ
อันนี้ก็เพิ่งขึ้นนะครับตัดกิ่งไปทำกิ่งพันธุ์ด้วยนะครับ